15ยังให้แม่หอมไหม ให้หอม
สัญญา
กอดได้ไหม กอดได้
ไม่งองแง
อายุ 16อ่ะ
ได้ไหม
กอดได้ไหมยังกอดได้อีก17เดี๋ยวเรามาดูวันนั้นกันนะฮะวันที่มันมีแฟน วันที่มันมีแฟน
แล้วพี่เควินล่ะ
ไอวินอายุ15ยังให้พ่อแม่กอดได้ไหม
ได้ไหมให้หมามีกอดไหม
ได้อยู่
ได้อยู่
15 นะ อายุ 16 อ่ะ
ตลอดเลย
ได้อยู่
17
เอาง่ายๆทุกปีเลย
โอ้
ไปกอดนู่นเนี่ยได้
แล้วมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วให้หมามีกอดได้ไหม ได้
แล้วเวลาแบบไปมหาลัยสมมติตอนนั้นอายุประมาณ20ไปมหาลัยแล้วมามีป๊าป๊าเนี่ยไปกอดได้ไหม
ได้ไหม
หอมด้วยได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะกอดได้อย่างเดียว
อ๋ อกอดได้อย่างเดียวเอาเป็นว่ากอดได้นะกอดต่อหน้าคนอื่นเห็นได้ไหม
ได้กอดอย่างเดียวได้แต่
อ๋อ โอเค
คิสไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะอยากคิสอ่ะ
เอากอด
เขิน
เออโอเค
เอาเป็นว่าบันทึกวันนี้วันที่เท่าไหร่นะฮะ
วันนี้วันที่17ครับพี่แอน
เจ็ด
17 มกราคม
มกรา
2002
21ครับ
เว้นก่อน
2021 นะครับ เป็นคำยืนยันจากคุณเควินและคุณอลิสนะว่า <laughs> พ่อแม่สามารถกอดได้ตลอดเวลา ตลอดไป แล้วก็ต่อหน้าประชาชนได้ด้วย ทางฝ่ายหญิงบอกทั้งกอดทั้งหอมได้แต่ฝ่ายชายนี่บอกว่าไม่ต้องถึงกับคิสอะไรเงี้ยอาจจะเขินนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันในวันนั้นนะฮะ
สัญญาแล้วนะ
แล้ววันนี้นะฮะเป็นวันที่คุณพ่อคุณเนี่ย จะให้สัญญาว่าต่อไปจะพูดคำว่า Facebook เป็นอะไรฮะ จาก Facebook ของมึงเนี่ยเป็นอะไร
เป็น Facebook ฮะ
แต่
เป็น Facebook ฮะ
เดิมพูดว่า
Facebook
นี่ลูกก็เรียนอินเตอร์มานะฮะไม่มีสอนพ่อเลยนะครับ โอเคฟ้าดินเป็นพยานสวัสดี